ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บุญญาบารมี สว่างวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2504 เป็นบุตรของเรือเอกบำรุง สว่างวงศ์ และนางอุไร สว่างวงศ์ ท่านเป็นอดีตเด็กหนุ่มลุ่มแม่น้ำกลองดอนหอยหลอด อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ก้าวย่างเติบใหญ่มาถึงปัจจุบันก็ 60 ขวบ สำหรับประวัติการศึกษานั้น ท่านสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนปิยวิทยา และด้วยท่านมีความสามารถทางด้านกีฬา จึงได้รับทุนการศึกษาเพื่อเข้าสู่ประตูรั้วเขียวขาว ในนามโรงเรียนทวีธาภิเษกกรุงเทพมหานคร โดยมีตำแหน่งเป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อ ภายหลังจากนั้นท่านได้เข้าสู่โครงการพัฒนาคุณภาพด้านกีฬา โดยมุ่งสู่รั้วดอกบัวงาม ในนามมหาวิทยาลัยศรีปทุม และสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขานิติศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2525 และศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ในรั้วดอกบัวอีกเช่นกัน แต่มีชื่อเรียกว่า มหาวิทยาลัยปทุมธานี สาขารัฐประศาสนศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2547 ปี 2559 ตามลำดับ ผลงานด้านการบริหารสาขาวิชา ท่านเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมกฎหมายการเมืองการปกครอง ตำแหน่งประธานโปรแกรมวิชารัฐประศาสนศาสตร์ 2 สมัย และเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา บริการวิชาการ และศิลปวัฒนธรรม โดยปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ กรรมการบริหารหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ผลงานด้านวิชาการ ได้รับตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์เมื่อปีพุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลคณาจารย์ที่ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ คณาจารย์ดีเด่น เมื่อปีพุทธศักราช 2559 ประวัติด้านการทำงาน ท่านเริ่มเข้ารับการฝึกงาน โดยสวมหมวกใบแรกเป็นทนายความฝึกหัด ที่สำนักงานทนายความสมโภชและเพื่อนทนายความ แล้วมาสวมหมวกใบที่ 2 ก็ก้าวเข้ามาสู่การเป็นฝ่ายจัดการด้านการเงิน โดยสวมหมวกเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายติดตามหนี้และฟ้องบังคับคดี สังกัดธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ก่อนก้าวข้ามเข้ามาสู่ยุทธจักรของกลุ่มบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ กลุ่มเอกโฮลดิ้ง งานที่ยอดฮิตในสมัยนั้น โดยเป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร ก่อนที่บริษัทจะประสบปัญหาและถูกปิดไปในที่สุด หลังจากนั้นท่านก็ก้าวเข้ามาสู่แวดวงของงานวิชาการ โดยปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ประเมินสถานศึกษาของสำนักงานรับรองมาตรฐานการศึกษา สมศ. พร้อมกับการก้าวเข้าสู่รั้ววังจันทร์เกษม สวมบทบาทหน้าที่เป็นนิติกรของหน่วยงาน และอาจารย์พิเศษ สอนกฎหมายอาญาและกฎหมายธุรกิจ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม กรุงเทพมหานคร และสุดท้ายได้ย้ายค่ายมาสังกัดประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแห่งนี้ ในตำแหน่งอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชารัฐประศาสนศาสตร์ รวมระยะเวลา 18 ปีเต็ม ประวัติด้านการทำงานให้แก่สังคม เป็นคณะอนุกรรมการการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง ของคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชร เป็นที่ปรึกษากฎหมายของศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง กรุงเทพมหานคร และศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร และท้ายสุดท่านเป็นที่ปรึกษากฎหมายแรงงานสัมพันธ์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ด้านชีวิตส่วนตัว ท่านสมรสแล้วไม่มีบุตร แต่มีบุตรที่อุปการะเลี้ยงดูของมูลนิธิสุภมิตรแห่งประเทศไทยจำนวน1คน และเป็นที่ทราบกันดีว่าในอดีตนั้น ท่านเคยเป็นนักแสดงสมทบสังกัดค่ายคุณเอกสรพงษ์ชาตรี ในนามบริษัท CSP Modeling จำกัด เป็นนักแสดงตัวประกอบที่รับบทเป็นทหารเสนาที่อยู่ในรั้วในวัง โดยส่วนมากจะเป็นละครประเภทจักรจักรวงวงที่มีบทพูดติดปากว่า ถวายบังคมพระเจ้าข้า และเป็นนักแสดงสมทบ สังกัดดาราวิดีโอโปรดักชั่นจำกัด และสังกัดค่ายกันตนาวิดีโอโปรดักชั่นจำกัด และยังมีผลงานด้านการโฆษณา โดยเป็นนายแบบโฆษณาอยู่หลายชิ้น อาทิเช่น 1. งานถ่ายโฆษณารถมอเตอร์ไซค์ซูซูกิรุ่นเลิฟและรุ่นซูซูกิโปร 2. งานถ่ายโฆษณารถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ารุ่นคอนคอร์ด 3. งานถ่ายโฆษณารถยนต์มาสด้ารุ่นมาสด้า 3 4. ถ่ายนิตยสารสกุลไทย 5. ถ่ายหน้าปกปฏิทินรถมอเตอร์ไซค์ซูซูกิโปรรุ่น RTS โฉมใหม่ 6. ถ่ายนิตยสารแพรวปี 1984 7. เคยเข้าประกวดหนุ่มแพรวในปี 1984 หรือเมื่อ 38 ปีที่ผ่านมา 8. งานถ่ายโฆษณาหมากฝรั่งชิเครต 9. งานถ่ายโฆษณาลูกอมแฮกซ์ 10. งานถ่ายโฆษณาแป้งน้ำอาเช่ 11. งานถ่ายโฆษณายาสีฟันดาลี่ 12. งานถ่ายโฆษณาสายการบินคูเวตแอร์เวย์ 13. งานถ่ายโฆษณาสถานีบริการน้ำมันเชล 14. กล้องถ่ายรูปโกดักรุ่นโพลารอยด์ 15. พรมปูพื้นโลโบฟลอร์ 16. ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน และโฆษณาที่ยังคงมีเหลืออยู่ใน YouTube คือ เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ ในคำพูดติดปากว่า เปรี้ยวนิดหวานหน่อยอร่อยชื่นใจ
ขอผงเกลือแร่ซองหนึ่งน้ำด้วยนะ
ทันสมัยหน่อยสิเพื่อน เดี๋ยวนี้ก็ดื่มสปอนเซอร์กันแล้ว อ้าวขวดเนี้ยเย็นเจี๊ยบเลย
เปรี้ยวนิดหวานหน่อย อร่อยชื่นใจ
สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่รสดีจริง ๆ
และนี่คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บุญญาบารมีสว่างวงศ์